สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาเคาะประเด็นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งมันมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจครับ เนื่องจากว่าลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับมีปัญหานะครับเกี่ยวกับแนวรับ ได้รับบาดเจ็บนะฮะหลายต่อหลายรายครับที่เป็นแนวรับตัวหลักนะฮะ ทำให้พวกเขาเนี่ยอาจจะพิจารณาในเรื่องของการเสริมทัพ แนวรับเพิ่มเติมในช่วงตลาดซื้อขายกลางซีซั่นนี้ หรือว่าตลาดซื้อขายช่วงมกราคมนั่นเองนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นข่าวร้ายล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ เนื่องจากว่าโจโกเมสแนวรับคนสำคัญอีกหนึ่งรายเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บระหว่างเข้าแคมป์ทีมชาตินะครับ ก็คาดว่าอาจจะต้องพักหลายเดือนพอสมควร นะครับ แล้วก็มีก่อนหน้านั้นก็คือมีเฟอร์จิลฟานได ฟาบินโญนะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนก็บาดเจ็บไปแล้วนะครับ โจเอลมาติปเนี่ยก็ร่างกายยังไม่ 100% เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่มีอยู่ของจึงครอปเนี่ยก็มีเหล่าพวกแนวรับดาวรุ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่อย่างเช่น ทางฟิลิปอย่างนี้นะฮะริสวิลเลียมนะครับ ฟาเดนเบิร์กทำนองนั้นนะครับ แล้วก็เนโกวิลเลียมนะครับที่เป็นแนวรับประเภทแบบดาวรุ่งหมดเลยนะครับ ทีนี้ เรามาพูดถึงกันดีกว่านะครับว่าแนวรับทั้ง 5 คนแล้วก็ข่าวอื่นๆที่เอามาพูดถึงกันเนี่ย มีประเด็นไหนที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งสื่อนี้ครับเขาได้มีการ ยก 5 เซนเตอร์ที่น่าจะเป็นเป้าหมายของ ลิเวอร์พูลในช่วงมกราคมมาให้รับชมกันนะครับ ก็เรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีใครบ้าง คนแรกครับเขาบอกว่าเป็นดิอาโก้คาร์ลอสนะฮะของทางเซบีย่า ข้อมูลมีว่าอย่างไรกันบ้าง ภาพเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเอาข้อมูลแล้วกันนะครับที่มี เรื่องราวน่าสนใจนะครับ ข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า ทางคาร์ลอสเนี่ยคือเป็นที่สนใจของลิเวอร์พูลมานานแล้วนะครับ แล้วก็ผลงานเล่นได้แบบยอดเยี่ยมนะฮะ และตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในแนวรับที่ดีที่สุดในลีกสเปนอีกด้วยนะครับ จนมีข่าวอย่างหนักใน ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากับทางลิเวอร์พูลนะครับคาร์ลอสเนี่ยเล่นได้แบบดุดันครับ ซึ่งสไตล์เนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แฟนบอลน่าจะคุ้นตากันดีแหละ เกี่ยวกับ สไตล์การเล่นของคาร์ลอสนะฮะ ซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขามีสถิติชนะการแท็กเกิลเนี่ยสูงถึง 63% แล้วก็มีการเคลียร์บอลจากพื้นที่อันตรายได้มากที่สุด ถ้านับรวมจาก เซนเตอร์นะครับเป็นแนวรับจาก 5 ลีกดังในยุโรปเนี่ยถือว่าเขาทำได้ดี นะครับ ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็รวมทั้งมีการวางบอลได้แบบแม่นยำอีกด้วย ด้วยวัย 27 ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงวัยที่ดีครับ เป็นช่วงวัยที่พีคสุดๆ ในเรื่องของการค้าแข้งแหละนะครับ ในช่วงของนักฟุตบอลเนี่ย วัย 25 26 27 ขึ้นไปเนี่ยพีคสุดๆนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า ซื้อมาก็ใช้ได้อีกหลายปี แล้วก็ค่าตัวก็ไม่น่าจะแพงเกินไปด้วยนะครับ นั่นคือข้อมูลที่ สื่อนี้เขาให้มานะครับ รายที่2นะครับหรือว่ารายที่4นั่นแหละนะครับ รายที่4เนี่ยเป็นเบนไวนะครับของทางไบรตัน เบนไวเนี่ยก็เป็นกองหลังอีกหนึ่งรายที่มีข่าวกับ ลิเวอร์พูลอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปอยู่กับลีดยูไนเต็ดแล้วก็ผลงานดีแบบยืมตัวนะครับ จนกลับมาอยู่กับทางไบรตันแล้วก็มาช่วยไบรตันเป็นตัวหลักนะครับในช่วงซีซั่นใหม่นี้ แนวรับวัย 23 ปีเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วนะครับ มีความนิ่งแล้วก็เข้าสกัดบอลได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งมีทักษะ ความสามารถเฉพาะตัวเทคนิคที่ดีอีกด้วยในเรื่องของการพาบอลขึ้นไปสู่พื้นที่แดนหน้า ซึ่งบางเกมเนี่ยเขาสามารถดันขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์เชิงรับได้ด้วย แล้วก็มีการเพิ่มมิตินะครับในเรื่องของการเล่นลูกสวนกลับนะครับ ซึ่งอายุการใช้งานเนี่ยเยอะมากๆนะครับ 23 ปีนะครับ ราคาก็ไม่น่าจะเกิน 40 ล้านปอนด์ด้วย ก็ถือว่าน่าจะคุ้มค่าไป แล้วก็เคยเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลมาก่อนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างหนักด้วย นะครับ แล้วก็รายต่อมาเนี่ยนะครับก็คือ ในรายของ ทางโอซานคาบักนะครับ โอซานคาบักเนี่ยนะครับก็เคยเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมาเช่นเดียวกันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยทางชาลเก้เนี่ยก็มีการเคาะราคาอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ได้ ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ ถอยหลังไปก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยณตอนนี้ครับ ทางชาลเก้เนี่ยออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในช่วงซีซั่นใหม่นี้ครับทำให้อาจจะมีการลดค่าตัวลงมาเหลือประมาณ 20-30 ล้านปอนด์ก็ว่ากันไป แล้วก็อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลก็อาจจะกลับมาให้ความสนใจ เซนเตอร์รายนี้อีกครั้งก็ได้ แต่ ลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมเดียวนะครับ ตอนนี้ยังมีเอซีมิลานที่ให้ความสนใจด้วย ซึ่งคาบักเนี่ยวัย 20 ปีครับ มีสไตล์การเล่นที่ดุดันนะครับ แข็งแกร่งรวดเร็วนะครับ แล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ค่อนข้างดีมาก ทำให้มีการเอาไปเปรียบเทียบกับรามอสของเรอัลมาดริดอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวรับอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน ส่วนรายที่4นะครับ รายที่4เนี่ยน่าสนใจเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ก็คือดาโย อุปาเมกาโนของไลซิกนะฮะ เซนเตอร์รายนี้ก็วัย 20 ต้นๆครับ ประมาณ 23 ปีเท่านั้นนะครับ ดาโยเนี่ยได้รับการยกย่องครับให้เป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในยุโรปไปแล้วนะครับ นะก็ถือว่าผลงานดีในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ณปัจจุบัน ดาโยเป็นกองหลังที่มีรูปร่างสูงใหญ่ครับ ทำให้มีสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่งแล้วก็ดุดันเนี่ยแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดี แถมทั้งมีการเติมเกมรุกได้ดีด้วย พาบอลขึ้นไปสู่พื้นที่แดนหน้าได้ดีอีกด้วย ก็เหมาะกับสไตล์ของเจอร์เก้นคล็อปด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับ ลิเวอร์พูลเนี่ย เรื่องของการเสริมดาโยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่า ลิเวอร์พูลต้องไปแย่งกับ แมนยูอาร์เซนอลที่ให้ความสนใจอย่างหนักนะครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยเชื่อกันว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 40-50 ล้านปอนด์ได้ นี่คือรายที่4นะครับ ส่วนรายที่5เนี่ยนะครับก็เป็นทางชูกุนเด้นะครับของเซบีย่านะครับกุนเด้ก็เป็นนักเตะเซบีย่าอีกหนึ่งรายครับที่ได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมายนะครับ หลังจากที่นักเตะรายนี้ทำผลงานได้ดีแล้วก็มีส่วนช่วยให้เซบีย่าคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะครับแล้วก็แนวรับชาวฝรั่งเศสรุ่นไม่เกิน21ปีรายนี้ ก็เคยเป็นที่สนใจของซิตี้ด้วยนะครับซิตี้ก็ตามจีบมา นานพอสมควรแต่ว่าเซบีย่าไม่ขาย นักเตะก็ไม่ได้ต้องการย้ายไปเร็วๆนี้ด้วยนะครับ เหมือนกับนักเตะต้องการพัฒนาตัวเองต่อไปกับทางเซบีย่าก่อนนะครับแล้วก็สไตล์การเล่นของกุนเด้เนี่ยวัย 21 ปีเนี่ยก็คือ เป็นแนวรับที่มีความเร็วนะครับแล้วก็สามารถพาบอลเนี่ย ขึ้นสู่แดนหน้าได้นอกจากนั้นเนี่ยด้วยวัยขนาดนี้ ยังทำให้มีการพัฒนาไปอีกระดับได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เล่นได้อีกหลายปีด้วย นี่คือ5เซนเตอร์แบ็กที่น่าสนใจนะครับที่สื่อนี้เขาเคาะกันออกมานะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็มีสรุปง่ายๆนะก็มีเดียโก้คาร์ลอสนะฮะของทางเซบีย่า เบนไวของไบรตัน แล้วก็มีโอซานคาบักของชาลเก้ แล้วก็มีดาโยอุปาเมกาโนของไลซิกเป็นรายที่4รายที่5เป็นชูกุนเด้ของเซบีย่านะครับก็ประมาณนี้นะฮะที่น่าสนใจนะครับก็ ติดตามกันดูนะครับว่าลิเวอร์พูลจะซื้อใครเข้ามาเพิ่มเติมไหมนะครับในช่วงมกราคม ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็มีอีกหนึ่งข่าวแล้วก็อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่มีข่าวกันออกมาก็คือ ลิเวอร์พูลเนี่ยตกเป็นข่าวครับพร้อมที่จะ เสนอสัญญาระยะสั้นให้กับดิยานมาร์ตนะฮะแนวรับชาวฮอลแลนด์ที่ตอนนี้ไร้สังกัดอยู่ มาเพิ่มเติมแนวรับนะครับหรือว่ามากู้วิกฤตแนวรับนั่นเองนะครับ เป็นดีลระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ก็น่าจะมาในช่วงมกราคมนะฮะซึ่งดิยานมาร์ตก็ มีความสนิทสนมกับทางไวรุ่มอยู่แล้วด้วยนะครับก็อาจจะชักชวนกันมาได้แบบไม่ง่ายซึ่งตอนนี้เขาก็ไร้สังกัด นักเตะที่ไร้สังกัดมันก็ชักชวนได้ง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็การมาครั้งนี้ก็มาทดแทนเลยนะครับเพราะว่าตัวหลักได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วบางทีเนี่ย เล่นดีไปอาจจะมีสัญญาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ แล้วดิยันมัตเนี่ยปกติเนี่ยด้วยวัย31ปีนะครับ เขาเล่นเป็นแบ็คขวาแต่สามารถปรับเข้ามาเป็นมิดฟิลด์หรือว่าเป็นเซนเตอร์ตัวตรงกลางได้นี่คือเรื่องที่น่าสนใจอาจจะ มาแก้ไขระยะสั้นก่อนแต่คือสิ่งที่ ทางลิเวอร์พูลต้องกังวลด้วยเนี่ยเนื่องจากว่าดิยานมาร์เนี่ยเพิ่งกลับมาฟิตแบบเต็ม 100% ครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บหนักเช่นเดียวกันที่บริเวณเข่านะครับ แล้วก็สัญญาเพิ่งจบไปกับต้นสังกัดเดิมในช่วง ซีซั่นที่ผ่านมานะครับก็ รอดูกันว่านักเตะรายนี้จะสนใจย้ายมาไหมแบบสัญญาระยะสั้นนะครับ ส่วนเรื่องราวของไวนาดุมกันหน่อยนะครับจอร์จินโญ่ ไวนาดุมนะฮะ กองกลางของทางลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ออกมาเพิ่มกระแสข่าวการย้ายทีมให้มากขึ้นกว่านี้ครับโดยล่าสุดเนี่ยมีการปฏิเสธที่จะ ตอบเรื่องของคำถามเกี่ยวกับอนาคตกับทางลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วยท่ามกลางกระแสข่าวเชื่อมโยง ที่เขาเนี่ยจะย้ายไปบาร์เซโลนาอย่างหนักนะครับก็ ยังไม่ขอตอบอะไรนะครับซึ่งถ้าไปเกิดถามลิเวอร์พูลก็ไม่ตอบเหมือนกันแหละว่า ทางนักเตะเนี่ยมีอนาคตอย่างไรกับทางต้นสังกัดนะครับก็ตอนนี้ตอบอะไรมากไม่ได้ นะครับ แล้วก็2ดาวรุ่งที่ลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงเช่นเดียวกันนะครับ มีข่าวกันออกมาจากกันโชเมกาโต้นะครับมีการอ้างว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังให้ความสนใจเซนเตอร์แบ็กของทางอาแจ็กอีกหนึ่งรายครับชื่อว่าแพชูสนะฮะซึ่งแพชูสเนี่ย ก็ว่ากันว่าลิเวอร์พูลติดตามผลงานมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นน่ะอาแจ็กไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อยแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องยากนั่นแหละเพราะว่าอาแจ็กเขาก็ ไม่อยากปล่อยตัวสำคัญในช่วงกลางซีซั่นสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดจะปล่อยก็น่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าไปเลยนะครับนี่คือรายแรกที่ลิเวอร์พูลอาจจะ ให้ความสนใจนะครับหรือว่าเพิ่มใน ลิสต์รายชื่อแนวรับเข้ามาอีกในช่วงมกราคมนะครับก็เป็นแนวรับของทางอาแจ็กอีกหนึ่งรายครับมีการเล่นข่าวมาจากสปอร์ตบิวนะครับ สื่อชื่อดังของเยอรมัน ทางลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจเลน่าด้วยครับเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งนะครับมิดฟิลด์ตัวรุก ของทางดอร์ทมุนด์นี่แหละนะครับที่ตอนนี้ฟอร์มก็พัฒนาขึ้นมาแบบเรื่อยๆนะครับซึ่ง ลิเวอร์พูลให้ความสนใจแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าตอนนี้ดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลังที่จะพิจารณาเรื่องของการ มอบสัญญาระยะยาวให้กับดาวรุ่งรายนี้อยู่นะครับก็เท่ากับว่าช่วงมกราอาจจะเป็นเรื่องยากที่ลิเวอร์พูลจะไปซื้อทั้งเลน่าแล้วก็ทางเซนเตอร์ของทางอาแจ็กนะครับที่เพิ่งบอกไปก็คือแพรชูสนั่นแหละ ซึ่งมกราน่าจะยากแต่ว่าซัมเมอร์ปีหน้าน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้หน่อยนะครับก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลที่เอามาพูดถึงกัน ในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับโอเคก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกัน คลิปหน้านะครับ